สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮ็งทุกทุกท่านเนาะค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันช่วงเย็นเนาะค่ะ เจอกันช่วงสิว่าค่ำกับบ่แม่นเนาะค่ะ สี่โมงยี่สิบแปดนาทีโดยประมาณเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้อุก็สิได้นำแนวทางของดับหน่วยบนล่าง มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้แนมกันเนาะค่ะ บางเทื่อเฮาได้ตัวใดมาได้ตัวดีตัวเด็ดมาว่าเอามาเทียบกันเบิ่งเนาะค่ะ เทียบกันดูว่าบนดับอะไร ล่างดับอะไรเนาะค่ะสิได้กะสำหรับกองฉลากมันก็บ่มีตัวใดสิดับหรอกค่ะ แต่ว่าบางทีตามสูตรเนาะค่ะผลมันก็ดับบนก็อยู่อยู่ค่ะ ดับล่างก็อยู่อยู่หาลางเทื่อแต่สำหรับดับหน่วยบนล่าง อันนี้เจอุมานำเสนอเป็นงวดที่สองเนาะค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นว่าเจ้าของสูตรเพิ่นเพิ่นว่า ดับอยู่ว่าซั่นค่ะคันเฮาได้เลขตัวทางไหนมาสมมุติว่าตัวดับ ดับเฉพาะหน่วยนะคะเฉพาะหน่วยเท่านั้นนะคะหลักสิบหลักร้อยอิหยังก็บ่ดับหน่วยเท่านั้นค่ะ ดับบนมีอยู่สามตัว ถ้าติดหน่วย ถ้าสมมุติว่าเฮาได้มาเจ๋งๆจังๆเฮาก็เล่นจักหน่อยก็ได้เนาะค่ะบ่ต้องหนักหลาย แต่ว่ามันก็มีหลุดอยู่ดอกโดนโดนว่าซั่นเพิ่นว่าเฮ็ดมาตั้งแต่หลายปีแล้วตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่ปรมาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้ไว้มานี่ก็บ่ค่อยหลุดว่าซั่นค่ะโดนอีหลีจั่งค่อยหลุดว่าซั่นค่ะสำหรับสูตรบนนะคะ ส่วนล่างก็มีดับบ้างเข้าบ้างแต่ว่าก็ก็คือกันล่ะค่ะกับสูตรบนเนาะดับบน แต่ว่าข้างล่างนี่มันสิหลุดดูกว่าบนว่าซั่นค่ะ เลขดับนี่นี่ ดับเฉพาะหน่วยเท่านั้นเนาะค่ะ อย่าฟังงงเด้อค่ะ ไม่ใช่ดับหมดทุกตัวนะ ดับหน่วยสิบร้อยมาได้เหมือนเดิม หน่วยเท่านั้นเนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ดับหน่วยคุณพ่อเพิ่นให้ดับ วันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะดับบน ดับเก้าแปดศูนย์เนาะค่ะ เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิโชว์ ดี เอ็น เอ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันสำหรับดับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ โอ้ยคือมืดแท้พี่น้อง โอ้ยตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ งวดที่สิบหกกันยายนเนาะค่ะบนดับหน่วยค่ะเก้าแปดเจ็ดค่ะ เลขออกมาหกหกสองนะคะเอาอยู่ค่ะสำหรับล่างมาทั้งสองตัวเลยค่ะสามเจ็ดมาสั่นค่ะ เลขดับล่างนี่มาทั้งข้างบนข้างล่างนี่สามโอ้ยหกกับมาเนาะสามเจ็ดออกล่างค่ะล่างถือว่าผิดนะคะแต่ว่าบนเอาอยู่ค่ะก็คือเก้าล่ะค่ะคุณพ่อเพิ่นก็โอ้ยเลขตัวเสียเอาเงินนี่คือยากแท้เนาะว่าซั่นมาตรงแท้เนาะบ่ผิดจักเที่ยว่าซั่นเพิ่นว่าตัวบนเนาะบัดเลขตัวสิเอาเงินนี่คือจับคู่บ่ถูกเนาะว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นก็เทิงเว้าเทิงหัวเนาะค่ะเพิ่นก็เพิ่นก็แบบเว้าให้แบบจังไดล่ะคะว่าปล่อยมุกเนาะค่ะติดตลกจักหน่อยจังซี่แหมค่ะตัวสิเอาคือบ่แม่นเนาะบัดตัวบ่เอาคือแม่นคักแท้ว่าซั่นคุณพ่อว่าหน่วยเอาอยู่นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะส่วนล่างหลุดค่ะมาที่นี่นี่ค่ะดับวันที่สิบหกอยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะค่ะส่วนดับหน่วยบนล่างวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะบนเห็นไหมเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่เอาค่ะบนวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบนดับศูนย์สองและก็สี่เนาะค่ะอันนี้ดับหน่วยเท่านั้นเด้อค่ะอย่าสับสนเด้อคุณพ่อคุณแม่มาที่นี่ดับล่างค่ะล่างดับที่สองสามแปดค่ะอยู่หลักสิบได้หลักร้อยได้ห้ามหน่วยเท่านั้นเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ ค่ะ เอาไปเบิ่งไปแนมกันบัดห่าได้ตัวดีตัวเดะดับมาอิหยังกะ เอามาเบิ่งใส่กันเนาะค่ะ โอ้ มันเป็นได้ กะ คันเฮามีทั้งสูตรดับสูตรเด่นเนาะเฮาก็สิมี เขาเอิ้นว่ามีอิหยังล่ะมี มีลูกตัดสินใจนะคะ ดับหน่วยไม่เคยพลาดเลยเนาะค่ะ แต่ว่าล่ะเนี่ย ข้างล่างนี่ รู้สึกว่าโดนๆสิหลุดเทื่อนึงว่าซั่นนี่หลุดแล้วค่ะนี่หลุดงวดว่างหัน เจ้อุ๊ก็เห็นนำคุณพ่อเพิ่นมาหลายงวดแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าบ่เคยลงคลิปมีลงงวดว่างหันเป็นงวดแรกเนาะค่ะ ก็เอาไว้เบิ่งไว้แนมกัน ว่ามันสิดับอยู่บ่ อยู่อิงติ่งบ่ เฮ้อ สิแค่แลดออกมาคือวานล่ะเนาะค่ะ <laughs> จากเจ้อุ๊สิวางใดไว้เนาะ ค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อค่ะ หนึ่งติดตาม คือหนึ่งกำลังใจเนาะค่ะ เจ้อุ๊ก็จะได้มีกำลังใจ ไปหาแนวทาง ไปหาคลิปดีๆเด็ดๆมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้แนมกันเนาะ ว่ามันเป็นจังใดเอามาเปรียบเทียบกันว่าผู้นั้นได้นั่นมาผู้นี้ได้นี่มามาเปรียบเทียบกับตัวเฮา มักว่ามันสิเป็นไปจั่งใดมาจั่งใดได้จังใดเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้เจ๊อูนะคะ หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามก็คือกำลังใจ หนึ่งกำลังใจ เช่นกันเนาะค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สำหรับ คลิปต่อไปเนาะ คอยติดตามเลขมีที่มาค่ะ หลังจากคลิปนี้แล้วก็ คลิปต่อไปเป็น ล่างเนาะค่ะเลขมีที่มา มีจากชุดเนาะ เดี๋ยวกันเด้อ เลขมีที่มาเที่ยวที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ และสำหรับงวดนี้คุณพ่อก็ส่งมาให้แล้วเนาะค่ะ ส่งมาให้ตอน ตอนบ่ายสองกว่าๆเนาะค่ะ เจ้อุ๊ ไปพูนล่ะค่ะ ไปหา อันนั้นไปหา หม่องเขาเฮ็ดอันสแตนเลสไหมค่ะ ไปกับคนมีโชคเนาะ ไปหาหม่องเขาเฮ็ดประตูเฮ็ดหน้าต่างสแตนเลสเนาะ เพราะว่าเฮ็ดนี่ล่ะไปถามให้ปู่สถานธรรม เพิ่นก็บ่ค่อยสะดวกเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่า ว่านไปว่านแหน่เด้อว่าซั่นก็เลยนั่นล่ะ ไปกับคนมีโชค กลับมาวังบ่ายบ่ายสองบ่ายสามนี่ล่ะค่ะ พอดีเสร็จจากธุระแล้วเจ้อุ๊ก็มานำเสนอแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้แนมกันเนาะค่ะ คอยติดตามค่ะ คลิปต่อไปคือเลขมีที่มาค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี บอกให้ตามให้แน่เด้อว่าซั่นค่ะ ไปนำให้แน่ว่าซั่นบัดนี้คุณพ่อเพิ่นก็ได้ส่งแนวทางมาให้เจ้อุ๊เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ หลังจากคลิปนี้เป็นเลขมีที่มาค่ะรู้สึกว่าสิเป็นสิบสองชุดเนาะค่ะ บนสิบสองชุดล่างสิบสองชุดเนาะค่ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะ แยกบนแยกล่างเนาะค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เจ้อุ๊กับความลาพาจาค่ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป เลขมีที่มาค่ะ ล่างก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ